วิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันเสาร์ที่ 11 พฤษภาคม พุทธศักราช 2567 กับผมเจมส์เต็มข้อ สำหรับคลิปนี้ครับก็เป็นคลิปที่ 2 และ 3 คู่สู้ทุกลีกกันอีกเช่นเคย เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเราไปเริ่มคู่แรกกันเลยครับ คู่แรกครับลงสนามเวลา 5 ทุ่มตรงศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีทางด้านของนาโปลีครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโบโลญญา head to head ในการพบกัน 5 เกมหลังเนี่ยเป็นทางฝั่งนาโปลีชนะไปได้ 3 เกม และเป็นทางฝั่งของโบโลญญาเนี่ยเสมอกันไป 2 เกม ส่วน 5 เกมหลังของทางฝั่งนาโปลีชนะได้แค่เกมเดียวเสมอ 3 แล้วก็แพ้ไป 1 เกม ส่วน 5 เกมหลังของโบโลญญาเนี่ยชนะได้ 1 และก็เสมอไปถึง 4 เกมเลยสำหรับโบโลญญา เจ้าถิ่นนาโปลีครับพวกเขากำลังลุ้นพื้นที่ฟุตบอลยุโรปในขณะนี้ แต่ว่าผลงานเกมเหย้าของพวกเขานั้นก็ย่ำแย่เป็นอย่างมาก เพราะไม่ชนะใครมา 4 เกมติดต่อกันแล้ว ส่วนทางฝั่งของทีมเยือนโบโลญญาปีนี้ทำผลงานได้ดีมากๆกำลังลุ้นคว้าตั๋วยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอยู่อีกด้วย เวทราคาครับเปิดมาให้ทางฝั่งของเจ้าบ้านเนี่ยเหนือกว่าอยู่ที่ปอปาตากลม อยากจะให้ลองไปทางฝั่งของโบโลญญาครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นทีมที่แข็งแกร่งมากๆแล้วก็ลุ้นให้โบโลญญาเนี่ยบุกไปยันเสมอ ด้วยระบบโดดเด่นการเล่นเนี่ยโดดเด่นมากๆแล้วถึงแม้ว่าเกมนี้จะเป็นเกมเยือนก็ตามแต่ว่านาโปลีไม่ได้เก่งเหมือนปีที่แล้วฉะนั้นให้ลองไปที่โบโลญญาได้เลยครับ และคู่ต่อมาครับลงสนามเวลา 5 ทุ่มครึ่งศึกลาลีกาสเปนกรานาดาวันนี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของเรอัลมาดริด head to head ในการพบกัน 5 เกมหลังครับไม่ต้องห่วงมาดริดชนะได้ 5 เกมเลยส่วนฟอร์ม 5 เกมหลังของทางฝั่งกรานาดาครับพวกเขาชนะได้แค่ 2 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไปถึง 2 เกมส่วน 5 เกมหลังครับของทางฝั่งเรอัลมาดริดเนี่ยชนะไปถึง 4 เสมอ 1 แล้วก็เรอัลมาดริดเนี่ยไม่แพ้ใครมารวมๆ30 กว่าเกมแล้ว ยังมีลุ้นรอดอยู่ครับสำหรับทางฝั่งของกรานาดาถึงแม้ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ตกชั้นแต่ข้อแม้ของกรานาดาในการรอดตกชั้นคือต้องชนะทุกนัดเท่านั้นและลุ้นให้คู่แข่งลำดับบนๆเนี่ยพลาดกันเองด้วยต้องบอกว่าโอกาสเกิดขึ้นยากแล้วเหลือเกินครับสำหรับทางฝั่งของกรานาดาอีกทั้งต้องมารับมือของทางฝั่งแชมป์ลาลิก้าในฤดูกาลนี้อย่างเรอัลมาดริดและกำลังเข้าชิง UCL อีกโมเมนตัมก่อนลงสนามเนี่ยบอกเลยว่ามาดริดเนี่ยมีขวัญและกำลังใจมากๆต้องบอกว่าวันนี้ น่าจะไม่ยอมแพ้ทีมท้ายตารางง่ายๆให้เสียชื่อทางฝั่งของเรอัลมาดริดแน่นอน1ช่วงตัวไม่มีปัญหาครับให้ไปที่เรอัลมาดริดได้เลย และคู่สุดท้ายครับทางฝั่งของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนอตติงแฮมฟอเรสต์วันนี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของเชลซี head to head ในการพบกัน 5 เกมหลัง เป็นทางฝั่งฟอเรสต์ชนะ 1 เสมอกันไป 2 และเป็นเชลซีชนะไปได้ 2 เกม ส่วนฟอร์ม 5 เกมหลังของทางฝั่งฟอเรสต์ชนะได้แค่เกมเดียวเสมอ 1 แล้วก็แพ้ไปถึง 3 เกม ส่วนฟอร์ม 5 เกมหลังของเชลซีชนะ 2 เสมอ 1 และก็แพ้ไป 2 เกม ฟอเรสต์ครับเก็บชัยชนะไปแล้วหลังจากแพ้มาติดกันหลายนะตอนนี้กำลังดิ้นรนอย่างหนักเพื่อหนีตกชั้นและเอาตัวรอดวันนี้ครับอาจจะเสียเปรียบกับการเล่นในบ้านแต่ชั่วโมงนี้ครับเชลซีกำลังเข้าทางสุดๆเข้าข้างสุดๆหลังชนะมา2เกมติดแล้วก็กดไปถึง7ประตูดูแล้วครับเกมนี้ผู้มาเยือนเนี่ยพกความมั่นใจมาเต็มเปี่ยมและต้องการล้างตาจากการแพ้ในเกมเลกแรกด้วยวันนี้ครับขอวัดใจไปที่เชลซีแล้วกันครับ สรุป 3 คู่ที่ชื่นชอบวันนี้ครับชอบทีมเยือนทั้งหมดเลยโบโลญญาเรอัลมาดริดและก็เชลซีก่อนจะจากกันไปครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปแบบนี้ส่วนใครที่สนใจเข้าร่วมกลุ่ม VIP เจมเต็มข้อครับทางเข้าอยู่ใต้คอมเมนต์เลยสำหรับวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับ Enjoy กับฟุตบอลเพราะว่ามันเป็นโค้งสุดท้ายของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษแล้วขอให้ทุกคนโชคดีครับสำหรับวันนี้ขอสวัสดีครับ